สมาร์ทโฟนดีไซน์สวยราคาประหยัดมีอะไรให้คาดหวังไหม มาเปิดกล่อง Nothing Phone 3a Lite กันเถอะ แต่คราวนี้มีเรื่องน่าสนใจที่คุณอาจพลาดไปถ้าคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนดีไซน์สวยราคาเริ่มต้น และมีสเปคพอใช้ Nothing Phone 3a Lite อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยฝาหลังแบบโปร่งใส ที่เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ Nothing ร่วมกับไฟ Glyph light สำหรับแจ้งเตือนทำให้มีความโดดเด่นและแตกต่างจากสมาร์ทโฟนอื่นๆ ในช่วงราคาเดียวกันแต่สิ่งที่น่าสนใจคือสเปคของ Nothing Phone 3a Lite ถูกเปรียบเทียบกับ CMF Phone 2 Pro ซึ่ง เป็นแบรนด์ในเครือเดียวกันแต่ Nothing Phone 3a Lite โดนตัดกล้อง telephoto ออกไปซึ่งอาจเป็นจุดที่ผู้ใช้บางคนไม่พอใจแต่ก็มีจุดเด่นอื่นๆ ที่น่าสนใจเช่นหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.77 นิ้วความละเอียด HD อัตรา refresh rate สูงสุด 120 Hz และชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 7400 Pro ที่มีประสิทธิภาพสูง พร้อมกับระบบปฏิบัติการ Nothing OS 3.5 บนพื้นฐาน Android 15 ที่ใช้งานราบรื่นนอกจากนี้ยังมีกล้องหลัง 3 ตัวประกอบด้วยกล้องหลัก 50 MP กล้อง Ultra Wide 8 MP และกล้อง Macro 2 MP สำหรับถ่ายภาพใกล้ชิด รวมถึงกล้องหน้า 1 6 MP สำหรับถ่ายรูปและวิดีโอแต่สิ่งที่น่าสนใจคือ Nothing Phone 3a Lite มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP54 เท่านั้น ซึ่งอาจไม่เพียงพอสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่กันน้ำกันฝุ่น ระดับสูง และคำถามสำคัญคือราคา 9,300 บาทคุ้มค่ากับสเปค และดีไซน์หรือไม่ คุณคิดยังไงบ้าง อยากได้ความคิดเห็นจากคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย